เฮ้ย จะอ่านหมดไหมเนี่ยวันเนี้ย ไม่ว่าคุณจะถามอะไร ผมคนนี้แหละจะมาตอบให้ นี่แหละคือ Zhevass ท่านอยากรู้อะไรท่านถามมาได้เลย พี่ฮะพี่ฮะพี่มีขนฮามอยกี่เส้นฮะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็ Zhevass เกรียนคอมเมนต์นะครับ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ช่างหัวมันเกรียนคอมเมนต์300,000 sub นะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่ ที่ผมคอมเมนต์แล้วก็ตรึงเอาไว้นะครับ ถ้ามันเยอะนะครับ ผมก็จะคัดเอาอันไหนที่น่าตอบนะครับ อันไหนที่ไม่น่าตอบนี่ก็ผมก็จะผ่านไปเลย อย่างเช่น พี่อยู่จังหวัดบุรีรัมย์เหรอครับ ใช่ครับ พี่อยู่บุรีรัมย์ Zhevass ทำไมตั้งชื่อว่า Zhevass Channel นะครับ Zhevass ก็นะ มันก็เป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องรู้ลึกหรอกแค่นั้นพอนะครับ ที่ทำอันดับเพลงของ Retrospect นะครับ Retrospect เนี่ยก็เป็น แนวเพลงที่ค่อนข้าง unique แล้วก็คนทั่วไปนะครับเขาก็จะไม่ค่อยฟังแล้วก็ไม่ค่อยรู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ไม่เอาดีกว่านี่มี sample Zhevass อะไรบ่อยที่สุดใน stream จะถามว่าเล่นอะไรบ่อยที่สุดใช่ไหม ผมเล่น Warframe นะครับ บ่อยสุดใน stream เนี่ย
ยืนขุดแล้ว
pickaxe นี่ไม่ต้องใช้ใช่ไหมโคตร strong พี่อายุเท่าไหร่เหรอครับ ปีนี้ก็28แล้วนะครับ ใกล้ใกล้เลข3ขึ้นไปทุกทีทุกที พี่ทำงานอยู่โรงพยาบาลไหนคะ ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ผมออกมาจัดรายการมาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วนะครับต่อ สมมุติว่าพี่เป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางความรุนแรงพี่จะทำยังไง จะให้ทำยังไงล่ะครับ จะทำอะไรได้อะ ก็เป็นตัวของตัวเองนะครับ และอย่าไปซึมซับความรุนแรงนั่น ฝรั่งขี้สงสัยจับตอนไหนครับพี่ ก็ ไม่รู้นะครับ ผมไม่มีตารางอัพคลิปแน่นอน แต่ที่แน่ๆก็คือมันจะสลับกันระหว่างสยองซะไม่มีกับสาระแทบไม่มีเนี่ยสองรายการนี้นะครับ มันก็สลับกันไปเรื่อยๆนั่นแหละ พี่ทำแต่เรื่องสยองสยองโหดๆแสดงว่าพี่ไม่กลัว หรือว่าไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องลึกลับอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ไม่ พี่กลัว โคตรกลัวเลยนะครับ บางทีนั่งตัดต่ออยู่เนี่ย ก็ตกใจเรื่องที่ตัวเองทำนะครับจำไม่ได้ว่าตัวเองลง jump scare ไว้ตรงไหน นั่งตัดต่อดูไปดูมาตกใจเองซะงั้น บางทีนั่งหาข้อมูลอยู่นะครับยงหยีก็ไม่อยู่ยงหยีออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย ไปเปิดเรื่องผีเปิดเรื่องอะไร แล้วก็จะเอาไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ มาแต่งเป็นสยองซะไม่มีเนี่ย ผมยังกลัวเลย พูดตรงๆ <laughs> My God พี่ช่องเกมช่องไหนเหรอผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างแล้วนะครับ ไม่พี่รุ่นอะไร ผมอยากรู้ โอเกอร์นะครับ เดี๋ยวดูรุ่นก่อน SM-31 นะครับ เป็นไมค์ติดหูฟัง ซึ่งผมใช้มาตั้งแต่ 7 ปีที่แล้วนู่นนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลิกใช้มันเลย พี่ทำอะไรตอนว่างๆ เล่นเกมนะครับ แล้วก็หาข้อมูลมาจัดรายการทั้งสยองทั้งสาระนี่แหละ วันวันหนึ่งนะครับ มันจะหมดไปกับการหาข้อมูลเนี่ยประมาณเกือบครึ่งวัน ไม่ว่าจะเป็นรายการอะไรก็ช่าง กว่าผมจะหาเรื่องที่ผมคิดว่า อันเนี้ยผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้จัก ไม่เคยได้ยิน โอเค เอาเรื่องนี้ดีกว่านะครับ มันก็กินระยะเวลาไปนู่น ครึ่งวันแล้วนะครับ พี่เป็นเกย์ใช่หรือไม่ ตอบหน่อย ตอบไหม ตอบเดี๋ยวนี้ ผมมีแฟนเป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าจะคิดว่าผมเป็นเกย์เนี่ย คงไม่ใช่หรอก พี่ชอบเกมอะไรมากที่สุด แล้วพี่อยู่อำเภออะไรนะครับ เกมที่ผมชอบมากที่สุด คือหนึ่งเลยซีรีส์ Dead Space นะครับ ผมแค่ลงช่องนี้เอาไว้แล้วล่ะ ภาค 2 ภาค 3 แล้วก็ DLC 3 นะครับ ผมชอบมาก ซีรีส์รองลงมานะครับ ก็ Far Cry Far Cry 3 กับ Far Cry 4 ไม่สิ ชอบตั้งแต่ภาค 2 แล้ว แต่ภาคแรกนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ตามมาก็เป็นพวก Warframe นะครับ แล้วก็พวกเกม MOBA พี่อยู่อำเภออะไร พี่อยู่พุทธไธสงนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเอง พี่ชอบเล่นตัวอะไรใน ROV มากที่สุด ที่ชอบสุดๆนะครับ ก็จะมีซานิส ไวโอเลต แล้วก็อีกตัวหนึ่งเพิ่งซื้อมา ไม่รู้ว่าจะชอบดีหรือเปล่านะครับ อีกตัวหนึ่งชื่ออะไรวะ โอ้ ไอตัวกะโหลกถือดาบอะ โมโทสเหรอ นั่นแหละ <laughs> พี่ครับ ผมอยากดังต้องทำยังไงเหรอครับ ไม่รู้อะ ทำไมช่องพี่ไม่มีเครื่องหมายถูกคะ เดี๋ยวนะ นี่ไง หรือว่าดูในมือถือมันไม่มี หรือยังไงนะครับ ไอรีวิวห้องอัดวิดีโอหน่อยนะครับ เคยทำไปแล้ว น่าจะเกรียนคอมเมนต์นี่แหละ ไม่งั้นก็ฉลองพวก10,000 sub 50,000 sub แสน sub อะไรนี่แหละนะครับ นานแล้วผมจำไม่ได้ ปัจจุบันพี่ทำงานอะไรเหรอคะ เพิ่งฟังจากคลิปเมื่อก่อน เคยได้ยินว่าทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาล ใช่ครับ แต่ก่อนผมอยู่โรงพยาบาล แต่ตอนนี้ผมมาอยู่บ้านนะครับ เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวเรียบร้อยแล้ว พี่ครับ ทำไมไม่ตอบคำถามคอมเมนต์ของพวกเรา ถ้าคำถามมันไร้สาระมากนะครับ ผมก็จะไม่ตอบ อย่างพี่มีขนฮามอยกี่เส้น หรือว่ามีขนคิ้วกี่เส้นเนี่ย เฮ้ย ใครมันจะไปนับได้ พี่ครับ ทำคลิปแนว vlog บ้างนะครับ แล้วก็อยากให้พี่ทำซีรีส์ฝรั่งขี้สงสัย แบบจนกว่าฮานและเพื่อนๆของฮานจะแก่ตาย โอ้โห นี่มันจะนานเกินไปหรือเปล่า นะครับ vlog ก็มีแผนว่าจะทำอยู่นะครับ แต่คงไม่ได้ลงช่องหลัก อาจจะไปลงช่องนู่น ช่องรองนะครับ Cooking with Zhevass นิทานกริมที่พี่เล่าแล้วคิดว่ามันโหดที่สุดคือเรื่องอะไรนะครับ น่าจะเป็นเรื่อง Girl Without Hand นะครับ ที่โดน พ่อตัดมือทั้งสองข้างนะครับ ไปตามหาดู ใครเป็นคนวาดมาสคอตให้เหรอคะ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับเป็นแฟนคลับวาดให้ผมตั้งแต่10,000 sub นุ่นมั้ง ไม่ถึงสิ ตั้งแต่หลักพัน sub นะครับ หนูไม่มีคำถามครับพี่แต่อยากออกเกียนคอมเมนต์อ่ะลงหนูในคลิปด้วยนะครับโอเคนี่เอาลงให้แล้วโธ่เนี่ยอยากออกเฉยๆแต่ไม่มีคำถามใช่ไหมเนี่ย แต่ก็ยังดีนะครับดีกว่าไอ้พวกถามว่าผมมีขนหมอยกี่เส้น พี่เอาฝรั่งขี้สงสัยไปกินข้าวร้านเด็กเสิร์ฟ The Series น่าสนใจนะครับไอเด็กเสิร์ฟนี่ รู้สึกว่ามันไปข้องเกี่ยวกับใครเนี่ยคนนั้นจะตายนะครับส่วนไอฮานเนี่ยมันไปข้องเกี่ยวกับใครเนี่ยคนนั้นจะเห็นผี ถ้าสองเรื่องนี้มันมาชนกันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ผมว่าฝรั่งขี้สงสัยน่าจะจบนะครับเพราะทุกคนที่รู้จักกับเด็กเสิร์ฟเนี่ยตาย <laughs> โอเคยูไลนะครับพี่เคยินดีด้วยนะครับขอให้ถึงล้าน sub ไวๆเยี่ยมมากเยี่ยมมากขอบคุณพี่เคมากนะครับขอบคุณมากมายเลยแหม โธ่เอ้ยนึกว่าจะปิดช่องใจหายหมดก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาผมแค่จะเปลี่ยนชื่อเฉยๆก็ลาก่อนคำว่า TheGamingZhevass นะครับกลายมาเป็น Zhevass สื่อๆนี่แหละ ลาก่อนนี่อาหารอีสานหรือเปล่าครับแล้วก็มีคนมาตบมุกนะครับลาบก้อยตึกโปะ <laughs> เอ้ยไปเล่นตรงนู้นเลยไป พี่ครับรับผมเป็นเพื่อนใน ROV ได้ไหมครับเพื่อนเต็มนะครับบอกตรงนี้เลยว่าเต็มตั้งแต่2วันแรก <laughs> My God พี่เล่นพาลาดินกับผมได้ไหมครับผมอยากเล่นกับไอดอลที่ชื่นชอบสักครั้งในชีวิต พาลาดินนี่รู้สึกผมจะไม่ได้แตะมา น่าจะ 5-6 เดือนแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้จะกลับไปเล่นแล้วจะเป็นยังไง ผมจะหาช่องพี่ยังไงอ่ะพอดีชินกับการพิมพ์ว่า TheGamingZhevass ความจริงอ่ะพิมพ์ว่า Zhevass เนี่ยมันน่าจะง่ายกว่านะสั้นกว่าด้วยโอ้ เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนภาพหน้าปกด้วยสิจะได้เข้ากันอีแล้วแต่เจ้าของนะ แล้วแต่เจ้าช่อง <laughs> My God มี plan ว่าจะเปลี่ยนอยู่นะครับแต่นะ ด้วยความที่งานเยอะมากงานยุ่งมากนะครับ ก็เลยยังไม่ได้มีเวลาทำอ่ะ ทำไมเวลาพูดต้องเลิกคิ้วเลิกคิ้วนี่คืออะไรพยักคิ้วเหรอหรือเปล่า ไม่รู้สิครับมันเป็นการใส่ emotion นะครับ <laughs> เกรียนคอมเมนต์พี่เช็ดไมค์ทุกๆกี่วันกี่เดือนกี่ปีครับ ทุกครั้งที่จะออกกล้องอ่ะถึงค่อยเช็ด <laughs> ก็ปล่อยให้ฝุ่นมันเกาะไปอย่างนั้นแหละ My God 300,000 sub แล้วเมื่อไหร่จะเปิดหน้าครับเฮ้ยคลิปนี้ก็เปิดอยู่ไม่ใช่เหรอโธ่ พี่เป็นสายเขียวหรือเปล่าครับอะไรคือสายเขียว ไม่รู้นะครับ หนูติดตามพี่ตั้งแต่สาระแทบไม่มีแล้วตั้งแต่ 200,000 sub ต้นๆแล้วก็เห็นความพัฒนาของพี่มากหนูรอฟังเรื่องราวต่างๆนะแต่หนูไม่กล้าฟังซีรีส์พี่ กลัวนะครับ ไปฟังดูนะครับไอ้ฝรั่ง The Series เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าต้องกลัวจนท้องแข็งนะครับ มันเป็นเรื่องราวน่ากลัวก็จริงอยู่นะครับแต่ฟังไปฟังมาเนี่ยมันจะสนุกแล้วก็มันจะตลกมากกว่าเชื่อผม พี่เวลาพี่อ่านเรื่องสยองพี่ปิดไฟไหมครับปิดนะครับเพราะอะไรเพราะพี่อ่านตอนกลางวันครับเปิดหน้าต่างแล้วก็ปิดไฟนั่นเอง พี่ครับอยากให้พี่เล่นดูม4คอมพี่จะเล่นไหวไหมเนี่ยอีกอย่างไม่มีตังค์ซื้อด้วยนะครับซื้อมาสิเดี๋ยวจะเล่นให้ดู <laughs> ผมนั่งอ่านอยู่นานนะครับพี่ช่องต่อตีปิโดพี่ลอง กดคำว่าวิดีโอ ลองคอมเมนต์ของพี่ต่อดีคลิป ใหม่นะพี่ดูวิดีโอด้วยนะพี่ เฮ้ย What the fuck is this พี่เคยเล่นชิลินโดหรือเปล่าชิลินโดนี่เว็บประมูลของหรือเปล่านะครับไม่เคย <laughs> วาด fan art ให้ได้ไหมพี่ได้นะครับส่งมาทาง แฟนเพจผมได้นะครับก็ค้นหาคำว่า Zhevass ใน เฟซบุ๊กนั่นแหละมันน่าจะขึ้นอยู่ พี่ร้องเพลงได้ไหมคะ เคยร้องไปเพลง2เพลงอะเนี่ย ฉันนั้นไม่เท่าแขนเป็นแฟนของเธอไม่ได้ เอายังไงเริ่มคิดว่าเอาไม่อยู่ก็คงต้องปิดเกมดูแล้วก็พักเอาแรงก่อนโทบันล็อกตัวไอ้ห้าบันล็อกมึงจะอยากไปไหนพอเจอกับมันก็แพ้มันทุกทีทุกครั้งก็ไม่อาจหลบคาแดดของมันได้สักทีไปทุกกันแล้วไปทุกทีไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่ต้านทานคาแดดเลยไม่มีเก่งดีแค่ไหนก็ไม่ดีไม่ว่าจะยิงแตงโมเลเซอร์หรือคาโดเคนจะทำยังไงให้ชนะทนเล่นกันทั้งอีไม่ว่าหนทางยาวไกลต้องอดทนอีกสักเท่าไรก็ไม่รู้ แล้วรู้สึกว่าจะมีแต่คนมาด่าว่าเสียงไม่ดีนะครับก็เลยเลิกร้องล้อเล่นนะครับผมไม่มีเวลามาอัดเพลงปัดขนาดนั้นหรอก พี่ครับเล่น Mobile Legends หน่อยสิครับคล้ายๆ ROV แต่สร้างก่อนโอเคได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองโหลดมาเล่นดู มันก็น่าจะสนุกพอๆกันนะแต่ถ้าว่า ROV ก็ดังกว่านะครับผมว่าดังกว่า Mobile Legends อีก ทำไมตาหวานจังครับไม่รู้นะครับอันนี้อาจจะเป็นเพราะผมเปิดไฟ2หลอด3หลอดอยู่ข้างหน้านะครับมันอาจจะแสบตาก็ได้ใครจะไปรู้ เอาเวลาอัดคลิปนะครับ ผมต้องปิดห้อง เพื่อที่จะไม่ให้เสียงมันเข้านะครับพอปิดห้องเสร็จปุ๊บก็ต้องเปิดไฟแล้วไอ้หลอดไฟเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าผมพอดีนะครับ พี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วปีนี้น่าจะปีที่3นะครับ ใช่ไหมวะ จำไม่ได้แฮะ3นั่นแหละนะครับไม่3ก็4นี่แหละ อ่านคำถามแล้วรู้สึกว่านี่พี่จะเกรียนคอมเมนต์หรือคอมเมนต์จะเกรียนพี่ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ง่ายๆนะครับไอ้พวกเกรียนผมก็แค่ไม่อ่านแค่นั้นเอง <laughs> ก็ปล่อยมันผ่านไปนะครับ ยินดีด้วยนะครับไปปั่น fan art แป๊บโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับส่งไปในแฟนเพจผมได้เลยถ้ามันสวยจริงนะครับผมอาจจะเอามาตั้งเป็นหน้าปกช่องเป็นอวตารไปเลยก็ได้ อย่าอยู่ทำรายการสาระแทบไม่มีนะชอบมากครับผมโตมาได้เพราะรายการนี้นะครับผมคงไม่หยุดหรอก <laughs> ชื่อของพี่คือนะครับพี่ชื่อฟิล์มนะครับ FILM ฟิล์ม ที่เขาไว้ใส่กล้องถ่ายรูปไม่งั้นก็เอาไว้ไปเอ็กซเรย์ในโรงพยาบาลนะครับ พ่อผมทำงานเอ็กซเรย์นี่แหละครับแกก็ต้องอยู่กับฟิล์มเนี่ย คอยถ่ายเอ็กซเรย์ว่ามีกระดูกหักมีอันนู้นอันนี้ตรงไหนไหมนั่นแหละ ที่มาของชื่อผมชื่อว่าฟิล์มนั่นเอง เราเห็นอีกผลงานของนายละเขียนนิยายสยองขวัญขายดิ <laughs> มันจะมีคนซื้อไหมนะครับก็ไม่รู้เดี๋ยวก็มี plan อยู่ว่า อาจจะลองทำเป็นอีบุ๊กลงขายดูนะครับแบบประมาณว่าเรื่องละ10 บาทอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคนซื้อไหมเนี่ย <laughs> แหมก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าถ้าใครอยากจะซื้อเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เลย ไม่แน่นะผมอาจจะทำขายจริงๆด้วยโธ่ ผมตามดูตลอดพี่เล่าเรื่องได้ดีมันเข้าใจง่ายที่สำคัญพี่เล่าเรื่องได้กวนตีนดี <laughs> สู้ๆครับ ผมจะถือว่าเป็นคำชมนะครับขอบคุณมากนะครับแหม พี่ครับพี่คิดยังไงกับพวกนักเลงคีย์บอร์ดก็แล้วแต่เขานะครับเขาจะ เรื้อนเขาจะเกรียนเขาจะนักเลงคีย์บอร์ดอะไรก็เรื่องของเขาว่าแต่มันไม่ทำให้เราเดือดร้อนก็พอ ก็ใครอยากทำอะไรก็ทำไปอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะก็เป็นพอแล้วล่ะ พูดสำเนียงแปลกๆไม่ใช่คนภาคกลางเปล่าลุงนะครับผมไม่ใช่คนภาคกลาง เนี่ยก็มีคนมาบอกว่าผมเป็นคนอีสานนะครับ แล้วพอเป็นคนอีสานนี่แหละผมก็เลยพากย์เสียงยอดชายได้นะครับมันออกมาน่ะมันบ่ใช่อ่ะนะครับผม <laughs> ชอบเรื่องความเทพของเทพกรีกนะครับซ้ำทะลวงโลก บอกตรงๆนะครับเทพกรีกตอนนี้หมดมุกแล้วหมดก๊อกแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะขุดเรื่องอะไรมาเล่าแล้ว เกิดมีความรู้อยากเห็นพี่ Zhevass ในตอนวัยรุ่นจังเลยค่ะว่าจะหน้าตาดีเหมือนปัจจุบันหรือเปล่าว่าไปนั่นโอ้ มันจะดีเหรอ อ่ะเอาลองดูกันนี่ตอนผมวัยรุ่นนะครับ เวลาเล่าเรื่องผีอย่า jump scare ได้ไหมกลัวขอโทษนะครับแต่มันเป็น signature ของสยองซะไม่มีไปซะแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ที่พี่มีอะไรดีๆฮาๆมาให้ผมดูตลอดบอกตรงๆไม่เบื่อเลยครับ เพราะผมติดตามตั้งแต่พี่500 sub เองชอบ EP น้ำพุศักดิ์สิทธิ์มากฮาดีครับ ก็ต้องชอบแหละครับเพราะว่าชาวบ้านคิดว่ามันเป็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนได้เป็นน้ำส้วม My God เนี่ยดีนะที่ไม่เป็นโรคเป็นภัยอะไรตามกันไป พี่เคยมาเที่ยวสุราษฎร์ธานีหรือเปล่าครับถ้ามาอำเภอไหนครับสู้ๆพี่ไม่เคยไปภาคใต้เลยนะครับ <laughs> My God ทำไมเหรอจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารพี่เหรอ นะครับนะครับและก็นะครับ ทำไมอ่ะก็มันติดปาก อยากได้เด็กเสิร์ฟ The Series ต่อค่ะเอาจริงดิ นี่ยังมีคนอยากฟังเด็กเสิร์ฟอยู่เหรอนะครับ โอเคมันก็น่าสนใจดีนะครับ ไม่แน่ผมอาจจะเอาสองเรื่องนี้มาปะกันก็ได้ พี่ไม่ไลฟ์สดเลยครับ ผมไลฟ์สดนะครับมันจะดึงเน็ต ความเร็วเน็ตทุกอย่างนะครับมาอยู่ที่คอมผมเครื่องเดียวแล้วเครื่องอื่นมันก็จะใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็เกมนะครับถ้าผมไลฟ์สดเกมเนี่ย ping ในเกมผมจะมหาศาลมาก เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่มีโอกาสเห็นผมไลฟ์สดหรอกนะครับ พี่คะเกรียนคอมเมนต์เป็นยังไงสนใจลองเกรียนเม้นต์เราไหมพี่ สมใจอยากแล้วนะครับนี่แหละเกรียนคอมเมนต์โถ อยากให้พายงยีมาออกช่องด้วยยงยีเขาออกช่องรองอยู่แล้วนะครับออกแทบทุกวันด้วยนะครับผมสามารถหาดูได้แหม พี่มีลูกยังนะครับยังไม่มี ถามครับดู Rap is Now ไหมครับถ้าดูชอบใครคิดยังไงกับเพลงแนวนี้ครับไม่ได้ดูนะครับขออภัยด้วย เพลงแนวนี้ก็ฟังได้เรื่อยๆนะครับก็แล้วแต่ว่าแต่อย่าด่ากันไปอย่าด่ากันมามากมากเกินไปก็พอนะครับเพราะบางทีคนฟังเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยนี่กูโดนด่าอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย นิทานไทยบางเรื่องก็โหดนะพี่ ไม่บางเรื่องนะครับเกือบทุกเรื่องผมเคยนำเสนอไปแล้ว10นิทานไทยที่โหดสลัดลองหาดูได้นะครับ มีเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรเนาะจำชื่อเรื่องไม่ได้ที่ว่าปาดหนังหัวแล้วเอาปลาร้าโปะลงไปนะครับแล้วก็เอาคนมาทำปลาร้าแล้วก็ส่งไปให้ญาติกิน โหดมาก ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โห ผมอ่านยังไงก็อ่านไม่หมดหรอกจริงๆนะครับผมขออภัยด้วยแล้วกัน เดี๋ยวทิ้งท้ายชีวานี่ชื่อพี่เหรือครับแล้วพี่คนเป็นคนอีสานหรือเปล่าหรือว่าคนภาคอะไร และเวลาพี่คิดถึงหานกับยอดชายฮันนี่ตานีกับพยาบาลคำสร้อยไม่เอ่ยอ๋อคิดถึงอ๋อ หรือว่าเคยฝันถึง ไม่นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ผมแต่งขึ้นมาเฉยๆผมไม่เคยฝันถึงพวกเขานะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆ ตอนจบฮามากครับน่าจะลดลงให้ถึงศูนย์เลยเอ้ย ไม่ดีมั้งโธ่ <laughs> ปลอผมดูครั้งแรกคือคลิป ฮาชาคุซามะ แล้วก็คิดว่าช่องนี้ดีเลยกดติดตามยาว เลยกดติดตามยาวไปหน่อยแต่อ่านนะไม่หน่อยละ <laughs> ก็ขอบคุณมากนะครับผม โอเคนะครับสมควรแก่เวลาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่กับ Zhevass เกรียนคอมเมนต์ part หน้านะครับ bye สวัสดีครับเย้วุ้กิ้ว